ขวานเหล็กด้ามไม้เอาไว้หั่นสับหรือตกแต่งกิ่งสับเข้าไปเลยจ้า สับเข้าไปแรงๆแบบนี้นะจ้าใช้ถนัดมือมากแถมคมอีกต่างหากมีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนในราคาเริ่มต้น 1 อัน100 กว่าบาทเท่านั้นเองปะดูกัน เป็นขวานอเนกประสงค์ทำจากเหล็กแมงกานีสซึ่งมาพร้อมขนาดกำลังดีสูง 34 เซนกว้าง 13 เซนจ้า แถมเขาจับเหมาะมือมากนะจ๊ะเพราะตรงนี้เขาเว้นมาให้เรียบร้อยสำหรับกำแน่นๆแบบนี้จ้าทดสอบความคมให้ดูกันต่อสามารถใช้งานได้ถึง 2 แบบนะจ๊ะด้านนี้จะเป็นคมนะจ๊ะสับเข้าไปแบบนี้เลยจ้า คมมากๆ หรือพลิกมาอีกด้านตรงนี้นะจ๊ะ สามารถทุบเป็นขอนก็ทำได้จ้า ใช้งานก็ง่ายๆ จับเหมาะมือมากตัวนี้หนักประมาณ 7 ขีดจ้า พลิกมาข้างล่างตรงนี้เขามีรูสามารถใส่ที่ห้อยได้ด้วยจ้า มาดูสเปคใกล้ๆกันต่อเปรียบเทียบใบขวานกับฝ่ามือจะประมาณนี้จ้า ส่วนตรงนี้เป็นความหนานะจ๊ะ ความคมรับมาให้เรียบร้อยแล้วโหน่าใช้มากตัวนี้100 กว่าบาทเท่านั้นเอง เรียบร้อยแล้วจ้าขวานเหล็กด้ามไม้แบบ2 in 1จะสับแบบนี้ก็ทำได้ หรือจะทุบแบบนี้ก็ทำได้จ้าเฟี้ยวมากตัวนี้แถมอันนึงเริ่มต้นแค่100 กว่าบาทเท่านั้นเองใครอยากได้จ้ากดตะกร้าเลย